มาพี่วุฒิอยู่ด้วยมา
สวัสดีครับน้องชายเพชรจักรยัน
เป็นไงบ้างวันนี้
เสร็จเดี๋ยวถ่ายใหม่
ก็
โอเคครับ
นึกว่าจะงานยากครับก็
อ้าวเหรอถ้าชกไปชกมานี่
พี่แกหยุดนานครับ
อ๋อก็มันก็เลยแบบยังไม่เข้าที่เข้าทางเท่าไหร่นะแต่ขณะที่เราเนี่ยเป็นไงบ้าง
ก็เลย ครับ เราเคลื่อนไหวตลอดครับ
ชนะกี่ครั้งแล้วนี่
ก็ ในกรุงเทพไป3 ครั้งติดแล้ว
3 ครั้งติดแล้วเหรอนอกกรุงเทพล่ะ
กรุงเทพแพ้
แพ้
เอ้โมตีเนี่ยนอกกรุงเทพมันไม่น่าแพ้นะ แสดงว่าก็ไปหากินแถวมอนะกลับมากรุงเทพเนาะ
ไฟเดียวครับ
แล้วไฟนี้นี่มันเข้าทางเรายังไงมันง่ายยังไงเอา
ก็ พี่แก ก็ มีแต่หมัดครับ
อ๋ออย่างอื่น มีแต่หมัดใช่ไหม
ครับ
อย่างอื่นเนี่ยคิดว่าเรา
แกหยุดนานได้เหรอครับเลยช้า
แต่ถ้าเกิดไม่หยุดนานนะคงจะเบียดกันอยู่เนาะ
อยู่ประมาณ 10 เดือนนะ
แล้ววันนี้เราได้อะไรบ้างอาวุธเรา
แข้งซ้ายครับ
โอ้แข้งซ้ายเนียนเลยนะ
ซ้ายอย่างเดียวครับชายโครง
แข้งซ้ายเนียนเลยนะ
แข้งซ้ายมาตลอด
หมดไหมวันนี้หมดไหม5 ยกนี่
ก็ไม่
ไม่หมดเลยโอ้ยมาดีมากเลย
ซ้อม
นะ
ร่างกายดีครับ
ไฟหน้า อยากเจอใครมีไหมในใจ
แล้วแต่โปรโมเตอร์เลยครับ
นะพิกัดเท่าไหร่ดีที่สุด
119 20ครับ
วันนี้ชกพิกัดเท่าไหร่
19
ประมาณ119เนาะ อ่ะวันนี้ ขอบคุณใครบ้างเนี่ยเอา
ขอบคุณ
ข้างๆเนี่ยเอา
ลูกพี่เสียชายแล้วก็
เสียวุฒิ
เสียวุฒิครับ
แล้วก็ใครอีก
แล้วเพื่อนๆพี่ในค่ายทุกคนอาจารย์ในค่ายทุกคนครับ ชนะนะครับ
อาชีพเท่าไหร่น้องชาย
ชนะเป็น
วันนี้ 10,000 วันนี้
ไฟที่ 3
อะไรครับ
10,000
อาชีพเท่าไหร่ครับผม
อาชีพเท่าไหร่
10,000
เมื่อสัก
อาชีพ
ครับวันนี้ 10,000
ครู่นี้
เหมือนหนึ่งครับ
พี่วุฒิ
ให้10,000
10,000 นะครับ
ให้ 10,000
ครับผม
วันนี้เป็นไงวันนี้ไซส์อะไรเยอะไหม
วันนี้เหมือนนั่งเครื่องบิน
ค่แรกอาจจะเหนื่อย
ซ้ายผ่านตลอดู
เหนื่อยหน่อยไหม
หน่อยแต่ว่าพอเพชรจักจั่นเนี่ยก็เริ่มสบายสบายแล้วใช่ไหมฮะ
เหนื่อยก็แรกเหนื่อยแต่ว่า สบายนั่งเครื่องบินคู่นี้
โอ้โห มองอนาคตน้องไงครับ3 ไฟละถึงเวลาชิงแชมป์ยังเคยมีแชมป์ยังเนี่ย
ยังครับ
เอ้า
เคยชิงครับแต่ว่า
เคยชิงแต่แพ้เนาะ
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ครับ
พิกัด118ทำได้ไหมนี่
เหนื่อยครับเหนื่อย
เหนื่อยเหรอถ้างั้นขึ้นไป122เนาะ
ไม่ครับ19 20เลยครับพอดี
อ้าวถ้างั้นไปเรื่อยก่อน
19 20พอดี
ครับ
นะอ้าวพี่วุฒิบอกแฟนบอลติดตามน้องหน่อยครับ
ครับผมก็ติดตามน้องหน่อยนะ ครับผมก็ โอกาสน่าจะให้ดีกว่านี้อีก
เอาละครับขอบคุณมากครับยินดีด้วยสวัสดีครับ
โอเคครับ